มาต่อกันที่หนุ่ม V BTS นะครับซึ่งล่าสุดนะฮะมีการโพสต์รูปเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมานะครับมีอาร์มี่คนหนึ่งครับได้โพสต์ข้อความถามเหล่าอาร์มี่คนอื่นๆผ่านทาง Weverse ว่าตัวเขาต้องการภาพอะไรก็ได้มีรูปคนอยู่ภายในรูปประมาณ 30% ครับส่วนภาพที่เป็น background เนี่ยจะเป็นรูปอะไรก็ได้แต่ต้องมีพื้นที่ประมาณ 70% ของภาพโดยคนที่โพสต์รูปให้แฟนคลับคนดังกล่าวก็บอกว่าเขาจะมอบบัตรคอนเสิร์ตวง BTS แถวหน้าสุดให้ด้วยซึ่งพอถามไปได้ไม่นานนะครับก็เกิดความเซอร์ไพรส์ขนาดใหญ่ขึ้นเลยครับเพราะว่าหนุ่มวีสมาชิกวง BTS เนี่ยนะครับได้เข้ามาบอกกับอาร์มี่คนดังกล่าวว่าเดี๋ยวผมจะอัปโหลดรูปให้เอง
ภาพที่วีนั้นอัปโหลดให้แฟนคลับที่ Request ภาพในรูปแบบดังกล่าวนะคะ เป็นซีรีส์ภาพใหม่ๆของวีเองค่ะ โดยภาพนั้นมีสัดส่วนที่ถูกต้องตามที่แฟนคลับคนดังกล่าวของวง BTS ต้องการทุกภาพนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ของวีที่มีต่อแฟนคลับของวง BTS เป็นอย่างมาก โดยความใจดีของวีก็ทำให้เหล่าอาร์มี่นะคะหลงรักสมาชิกหนุ่มหน้าหล่อคนนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าค่ะ ส่วนภาพถ่ายบางรูปนะคะเป็นภาพที่วีถ่ายในระหว่างการเดินทางไปท่องเที่ยวและทำงานในต่างประเทศด้วย
ทางด้านแฟนคลับหรือว่าเหล่าอาร์มี่นะครับก็ได้เข้ามากล่าวชื่นชมความใจดีแล้วก็ความเอาใจใส่ของหนุ่มวีครับที่มีต่อแฟนคลับกันยกใหญ่เลยทีเดียวโดยส่วนใหญ่นะครับบอกว่าแฟนคลับคนดังกล่าวจะต้องแฮปปี้มากแน่ๆในขณะที่หลายคนครับก็อดที่จะอิจฉาไม่ได้ส่วนบางคนก็บอกว่าถ้าเป็นตามคำสัญญาของแฟนคลับคนนี้แล้วหนุ่มวีเนี่ยก็น่าจะต้องได้บัตรแถวหน้าสุดเพื่อดูคอนเสิร์ตของวงตัวเองหรือเปล่าครับ